โอ้ยพี่ก้อยตะโกนนะบอกว่ามันเยอะมากเลย
โอ้ ขวาซ้ายหน้าหลังโอ้ นี่ค่ะ โอ้พี่ก้อยดอกนี้คือสุดยอด โอ้ยเมื่อกี้น่าจะเอาไม้ไว้ใกล้ๆดังกร่วมเลย
แล้วคืออะไรเนี่ย
หรือกระรอกมากิน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pui the Thai Kiwi นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยกลับมาที่ป่าสนอีกแล้วเพื่อนๆเพราะหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะคะไปเดินป่าสนกับเบลนนะคะได้มาเอ่อเดินมาแล้วก็ประมาณสี่วันนี้วันที่สี่แล้วนะคะก็เลยบอกพี่ก้อยว่าเฮ้ยลองมาดูกันค่ะว่าวันนี้จะมีเห็ดออกเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะเพราะว่ามีฝนตกเอยแดดออกเอยแล้ววันนี้คืออุ่นมากนะคะก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้มากน้อยแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วไปลุ้นกันเลยจ้า และนี่ค่ะเพื่อนๆและนี่ก็คือดอกแรกของเราวันนี้นะคะบอกเลยว่าเห็นในระยะหนึ่งเมตรเลยนะคะเนี่ย มาเด็ดกันเลยนะคะ ฟังโอ้โห ดูดี เจออีกแล้วนะคะแต่ แต่เข้าบัได นี่โอ้ยน้องนอนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ โอ้ย ระวังน้ำ หนึ่งสอง นี่หัวขาวจั๊วพี่ก้อย หัวขาวจั๊วเลยค่ะทุกคน แน่นด้วยไปไปต่อ นี่จ้า โอ้ยแล้วดูนะคะเขาขึ้นแทรกในหินเลยนะ หนึ่ง สอง โอ้โห งามแงะ งามแงะมากๆแล้วก็นี่นะคะอุ้ยนี่อีกพี่ก้อยข้างๆกันเลย นี่จ้า ไซส์ใช้ได้เลย ไม่เล็กเกินไป แล้วก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวดูซิว่า อันนี้เล็กไปนะ เก็บไว้ นี่ค่ะน้องยืนสงบนิ่งอยู่ตรงนี้ ขายาวเป็นโมเดลเลยจ้า โอ้โห โอ้ น่ารักมากอ่ะ น่ารักมากๆเลย ขาวเป็นยองใยมากเลย เดี๋ยวตัดก่อนเลย วันนี้นะคะ อากาศ อบอ้าวมาก ก็คือเมื่อวานนี้ฝนตก แดดออก ส่วนวันนี้นะคะ ก็คือไม่มี ไม่มีแดด ไม่มีฝน อากาศอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศานะคะ ตอนนี้ก็คือเดินจุกุแลเปียกมากๆเลย นี่จ้า เหมือนขนมปังเลยเพื่อนๆ ชอบสี นี่ค่ะ โอ้ย กำลังงามเลย สุดยอด ไปไปต่อ นะคะ พี่ก้อยเจออีกแล้ว นี่ โอ้ย หนึ่ง สอง สาม โอ้ย คือดีๆทั้งนั้นเลย คือเรามาถูกช่วงถูกเวลามากเลยนะคะ คือน้องไม่แก่ไม่อ่อนเกินไป นี่นะคะ พี่ก้อยเจอดอกนั้นนะ แล้วปุ้ยก็หันมาเจอ น้องกันน้อยตรงนี้ เออ โอ้โห งามแงะ งามแงะ สองดอกค่ะ ไป นี่นะคะ เจออีกดอกหนึ่ง อุ้ย ได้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  ค่ะ อีกดอกหนึ่งตรงนี้ โอ้โห ได้ยินเสียงไหมอะ <laughs> นี่นะจ๊ะ ทะแวง หิว นี่ อุ้ย อันนี้สองดอก เจอดอกเล็กด้วย
ใช่ไง
โอ้ พี่จ๋า พี่จ๋า
ยากนะ กว่าจะผ่านดงหนาม
โอ้ย โอ้ย
มาเดี๋ยวพี่เก็บให้
พี่พี่ดีกว่า เดี๋ยวหนูแงะหนูนี่ให้ นี่นะคะ
หมับเขาให้
เห็นไหมคะว่าเก็บเห็ดนะไม่ง่ายนะคะ แล้วก็อันนั้นพี่ก็ลอดเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวดู
โดนหนามเหนียว
โอ้ย
เดี๋ยวกันนะ ไปไม่ถึงจริงๆ เนี่ย
อืม อ่ะดีงาม สองดอกเบาๆ วางไว้ก่อนแล้วดี ได้อีกดอกใช่ไหม
โอ้หนามเหนียว
เก็บไปเลยค่ะอันเนี้ย เก็บไปเลยแล้วก็ไปเดินอันนั้น นี่นะคะ มาอีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยกลอยใจ เพิ่งงอกเลยเพื่อนๆ โอ้โห ตะมุตะมิมาก โอ้โห แน่นเปรี้ย ระหว่างที่กำลังจะเข้าไปเก็บดอกใหญ่นะคะ นี่ เราก็เจอดอกอ่อนๆอีกสองดอกด้วยกัน นี่จ้า ป่ะเดี๋ยวไปเก็บดอกใหญ่ดอกนั้นของพี่ก้อย นู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ยืนเด่นเป็นสง่าเลย นี่นะคะ หูยพี่ก้อย อย่างดีอะดอกใหญ่พี่อะ ดอกใหญ่พี่อะค่ะทั้งแน่นทั้งขาว ป่ะ แล้วหนูก็เจอดอกเล็กด้วย โอ้ย สุดยอด หม่องเดียว นะคะจุดจุดเดียวสี่ดอกจ้า ไอ้ว่าสี่ดอกเดินเตะอีกดอกโดยที่ไม่รู้ตัว <laughs> อ่านอนเรียงกันจ้าเด็กๆนี่นะคะ เดินเข้ามาตรงนี้ แล้วคืออะไรเนี่ยหรือกระรอกมากิน แล้วนี่นะคะ อ๋อพี่ก้อยน่าจะเป็นสัตว์ ใช่แล้วก็ มีข้างในอีกนะ Oh my goodness ทุกคน นี่นะคะตามทางเลย ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง โอ้โหเสียง ตาเหี่ยวนะคะ มองกราดไปแล้วเราก็เห็นอีกหนึ่งดอก ยืนตระหง่านอยู่ตรงนี้ นี่จ้า โอ้โหอันนี้คือเป็นโมเดลได้เลย เป็นนางแบบขายาวมาก โอ้โห อาดีงาม เจออีกแล้ว น่ารักจังเลยอ่ะ นี่นะคะ I'm here โอ้ยพี่ก้อยตะโกนมาบอกว่ามันเยอะมากเลย ไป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 นะคะพี่ก้อยตะโกนอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไป <gasps> โอ้ ขวาซ้ายหน้าหลังโอ้ <laughs> เยอะจริงๆนี่ หนึ่งเอาอย่างจะนับให้ดูเลยนะคะ เรียงเรียงกันไปเลยนะคะหนึ่ง โอ้โห สอง มืออะไม่ไหวหรอก สามพี่ก้อยมาเก็บมา สาม โอ้ย จุดเดียวเลย สี่ นี่นะคะ วางน้องเรียงไว้อย่างนี้ก่อนนะ สี่ ห้า หูดอกนี้คือสุดยอดละ ห้าดอกตรงนี้ที่เดียวเพื่อนๆเอ้ย แล้วไม่ไกลกัน ไหนแฟนเทลโชว์ตัวแล้วลูก แล้วก็ไม่ไกล โอ้ แล้วระหว่าง ก็มีน้องซ่อนตัวอยู่ตรงนี้หนึ่งดอก เออ น่าจะไม่ใช่คนแล้วค่ะ น่าจะเป็นสัตว์มาล้มไว้แบบเนี้ย โอเค เอาระหว่างที่คุยข้างหน้าเลยค่ะ <laughs> อยู่ระหว่างขาเลยค่ะ เออ ตาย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  นี่ นี่นะคะ จุดเดียวนะเพื่อนๆนะ สุดยอด โอ้ย แล้วปุ้ยก็เจออีก พี่ก้อยตะโกน <laughs> พี่ก้อยบอกว่ารอบไปหมด รอบไปหมด อ่ะงั้นหนูทำความสะอาดตรงนี้ให้ก่อนไหม โอเค เดี๋ยวไปตามถ่ายก่อนนะคะ พี่ก้อยบอกเจออยู่ตรงนู้น รอบไปหมดเลย นี่นะคะ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยเพื่อนๆ มาเอก นี่ค่ะ โอ้ยพี่ก้อยดอกนี้คือสุดยอด โอ้ยเมื่อกี้น่าจะเอาไม้ไว้ใกล้ๆ ดังกร่วมเลย หนึ่งนะคะ แล้วก็ พอเดินมากๆตามมันก็ลาย นี่ อุ้ยน้องอยู่ติดกันสองดอก นี่นะคะ โอ้โห แล้วก็นี่ ฟัง โอ้โห หลุดติดพื้นเลย สามดอก งามงามจ้า เจออีกแล้วค่ะ นี่ หนึ่งดอก แล้วก็ อุ้ยแก่ไหมนะ อู้ได้อยู่ สองดอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีหนามแบล็คเบอรี่นะคะ นี่ ปะไปต่อ สองดอก นี่จ้า โอ้ย บึกบึนมาก ตอนนี้คิดว่าตอนแรกคิดว่าแก่ไปแล้วนะคะ แต่ ได้อยู่ค่ะ หนึ่งดอก น้องน้อยก็มา เย้ เจออีกแล้ว น้องน่ารักมาก หนึ่งสองสามนี่ ใต้ดอกขาวทุกดอกเลยเพื่อนๆ โอ้ my god เกือบเหยียบเลยจ้า โอ้ เกือบเหยียบเลย ดีงามมาก ปะไปต่อ เดี๋ยวไปตัดพร้อมกัน เจออีกดอกหนึ่งนะ โอ้ย มีรอยสัตว์ มีรอยสัตว์มาแงะนะคะ แงะแล้วก็ล้มไว้ ตรงนี้เสียงเจี้ยวจ้าวมากค่ะ เสียงนก fantail นะคะ เขาจะเป็นนกที่ค่อนข้าง เฟรน friendly นะคะ กับ คนเดินป่านะ เขาก็มาทักทายค่ะ ตัดดอกนี้ก่อน <gasps> ตัดหนักไปอ่ะ หนึ่งดอก ไอ้ กี่หาบกลางตัดไม่เจอ โอ้ สวยงาม
เราคิดว่าเราจะ
เดี๋ยวต้องถ่ายไม่เจอแล้วนะคะ แต่ นี่ แล้วก็ นี่ แล้วก็ นี่ คือเดินไปเถอะค่ะป่ายังไงก็ต้องเจอ <laughs> กี่ดอกก็ต้องเจอ มาพักตัดอีกล็อตหนึ่งนะคะ คือเดินหันไปทางไหนมันก็เจอเพื่อนๆ แต่ปีนี้ถ้าถามเนี่ยมันก็จะไม่ได้พรึบพรับเหมือนปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วนี่คือแบบเราเคยได้สูงสุดที่เก็บสองคนได้ที่สิบสามกิโลอ่ะเพื่อนๆ เราชอบมากเลยนะวันนี้แดดไม่ออกฝนไม่ตกคือเดินสบายสบาย ระหว่างที่ตัดเนี่ย ตาก็มองไปรอบๆอีกนะคะว่า แถวนี้จะมีอีกไหม แต่เท่าที่ดูแล้วเหมือนไม่ได้มีรอยคนเข้ามาใหม่นะคะ แต่จะเป็นรอยแบบว่าเหมือนสัตว์มา มาดมแล้วก็ไป โอ้โห ดอกนี้คือแบบ สุดยอดมาก นี่ สามดอกงามๆ อ่ะ วางแปรงนะคะ วางมีดไว้แล้วถ่ายรูปจ้าหนึ่งสองสาม เราก็ไม่ได้ไกลกันเลยค่ะ ได้มาอีกหนึ่งดอก อุ้ย นี่ งามเหมือนเดิม เห็นไหม มีรอยแบบ สัตว์มาทำร้ายนะคะ นี่ ให้ดูใกล้ๆ มาดมดมเหยียบเหยียบแล้วก็ไป จะบอกว่ามาเดินหาเห็ดมันต้องแบบสอดสายจริงๆ เมื่อกี้พี่ก้อยเป็นคนเดินผ่านตรงนี้เลยนะคะ แล้วพี่ก้อยก็เดินผ่านไป <laughs> อย่างเฉยเมย นี่ค่ะ น้องนอนหลบอยู่ตรงนี้ นี่ ขายาวมาก เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน ปุ้ยเจออีกดอกหนึ่งด้วย พี่ก้อย พี่เดินยังไงของพี่วะ พี่เชื่อไหมว่าพี่ละพลาดไปสิบดอก นี่นะคะเพื่อนๆ นี่คือจุดเดียวที่ปุ้ยเจอเลยนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลย คือปุ้ยเดินแค่เนี้ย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 คือแบบนี่คือจุดที่พี่ก้อยเดินผ่านไปทั้งหมด
แต่แล้วเดี๋ยว
สิบดอก จัดเลยพี่
พี่คิดว่าพี่ยังไม่ได้เดินผ่านตรงนี้
พี่เดินผ่านมาแล้วพี่ก็ตัดไปทางนู้น แล้วหนูก็ลองเดินมาทางนี้
พี่ไปเจอ พี่ไปเจอไอ้ตรงที่มันเยอะแล้วหนอนเยอะด้วย
มาเพื่อนๆมาชำระร่างกายกันปุ้ยคงจะเลือกตัด ดอกที่มันอ่อนจริงๆนะคะเพราะปุ้ยอ่ะไม่ได้กินเก่งมาก กินไม่ทัน คือตอนเนี้ย กำลังคิดว่าต้องซื้อตู้แช่จริงๆจริงจังแล้วล่ะเพราะว่า เห็ดเต็มตู้แล้วก็พวกเอ่อใบมะกรูดมะกรูดนะคะ ที่ปลูกแล้วก็ มันเริ่มไม่มีที่เก็บแล้วเพื่อนๆเนี่ย ที่นิวซีแลนด์เขาก็จะมีเว็บนะคะ เอ๊ะ หรือว่ามันเหมือนที่เมืองไทย ทุกคนใช้ Marketplace กันไหม Marketplace ของ Facebook นะคะ ตอนนี้ปุ้ยก็กำลังหา ตู้แช่แข็งนะคะ มือสอง <laughs> เพื่อมาแช่อาหารของเราเนี่ยแหละ ไหนจะตกปลาเอ่ย เก็บเห็ดเอ่ย ปลูกผักเอ่ย อยู่เมืองนอกนะคะเพื่อนๆ ตู้แข็งนี่สำคัญมากเลยเพราะว่า เราสามารถเอาอะไรมาแช่เพื่อเก็บไว้กินช่วงหน้าหนาวที่ มันไม่มีให้เก็บนะคะ โอ้ย ตัดไปก็เล่าเรื่องที่นิวซีแลนด์ไปเนาะ อยู่เมืองไทยก็ดีค่ะเพื่อนๆ ของกินอะไรเอ่ยก็หาง่ายเนาะ มีกินมีใช้ง่ายๆนะคะ อยู่ที่นี่อยากกินก็ บางอย่างมันซื้อได้แหละ แต่ความสะดวกมันไม่มีนะคะ เราก็ต้องปลูกเอง เก็บเองบ้างอะไรบ้าง แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ราคาผักเอยอาหารเอยที่เมืองไทยก็ ราคาสูงพอใช้ได้เลยนะ บางอย่างนี่ นิวซีแลนด์ยังถูกกว่าเลย ตอนแรกเราก็คิดว่าเฮ้ยทำไมอาหารนิวซีแลนด์แพงจัง พอได้กลับไปเมืองไทยเมื่อตอนสิ้นปีที่แล้ว เออเว้ย มันก็ไม่ได้ถูกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ หลายอย่างก็ราคาพุ่งพรวดขึ้นมาเลย อันนี้เดี๋ยวไว้ห่างๆก่อน อันนั้นคงไม่เอาได้เอาไป คือเด็ดมาให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้อาจจะได้เอาไม่ได้แล้วเห็นไหมดู โอ้โห เป็นเนื้อไก่ฉีกเลย แต่จะให้ดูว่าแบบแค่จุดจุดเดียวนะเพื่อนๆสามารถเก็บได้แบบ และนี่นะ ระหว่างที่ตัดไปนะคะ ก็หันไปมองพี่ก้อยเขาก็ก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆอยู่ตรงนั้น เป็นไงบ้างพี่ นั่นนะคะ เขากลับมาเดินตรงนี้แค่สองนาทีเขาได้ไปห้าลูกค่ะ พี่ก้อยหนูว่าเราต้องเดินอยู่ตรงนี้อีกสักพัก เพราะว่าหนูมั่นใจว่ามันหลบอยู่ใต้ต้นซุงต้นไม้อะ เพียบๆอะ เพราะว่าเพื่อนๆดอกอ่อนๆเนี่ยนะเขาจะยังไม่โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นไง เขาก็จะนอนอยู่ใต้แบบซากใบสนนะคะ Pine needles นะคะ ก็ บางทีถึงบอกว่าต้องก้มต่ำๆนะถึงจะเห็น อ้าวอันนี้ตัดแล้ว ต้องก้มต่ำหน่อย เพราะว่าน้องถูกทับถมไปด้วยใบสน อากาศดีจังเลยเนาะ ใช่ คือแบบดีกว่านั่งดูทีวีอยู่บ้านนะเพื่อนๆ วันนี้บอกตรงๆ เขาเรียกไปทำงานนะ แต่เราขอแบบขอหยุดวันหนึ่งนะ ขอใช้ชีวิตวันหนึ่งนะ เพราะว่าด้วยความที่เดี๋ยวขอเล่านิดนึง ปุ้ยเป็น โพรงอุมือ เอ่อ โพรง โพรงมืออักเสบนะคะ โพรงข้อมืออักเสบก็คือ เหมือนคล้ายๆออฟฟิศซินโดรมอะค่ะเพื่อนๆ ก็คือต้อง มันถึงขั้นที่แบบกลางคืนนอนไม่ได้เลย เพราะว่ามันชาแล้วก็ร้อนเผาเลยนะคะ ปลายนิ้วนี่คือแดงเลยนะ ปุ้ยก็เลยไปหาหมอที่นี่มา ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นจากโรคที่ปุ้ยกระดูกคอเสื่อมนิดหน่อย ก็เลยคิดว่า น่าจะมาจากคอหรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่เลยค่ะ มันมาจากมือ เพราะว่าเมื่อก่อนปุ้ยก็ทำเค้กขายด้วยเนาะ แบบเปิดร้านเค้กส่วนตัวทำหลังหลังเลิกงานด้วยความชอบ สี่ห้าปีทำไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ตีโค้งตีเค้กนวดแป้ง อุ้ย นวดปงนวดแป้งนะคะ ก็ แล้วก็พอมาที่นี่ปุ้ยก็มาทำ ที่โรงเรียน preschool นะคะ โรงเรียนอนุบาล ปุ้ยจริงๆ ปุ้ยเป็นผู้ช่วยครู แต่เขาเห็นว่าปุ้ยชอบทำอาหารด้วย แล้วเวลาที่แม่ครัวเขาลาหรืออะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ให้ปุ้ยไปช่วย แล้วมีช่วงหนึ่งแม่ครัวก็คือป่วยยาวเลย เขาก็เลยให้ปุ้ยเนี่ย แทนที่จะได้ไปอยู่ on floor ก็ให้ปุ้ยมาทำครัว เพราะว่าเขาดูว่าปุ้ยมี skill ทำครัวมากกว่าคนอื่นที่เหลือ แล้วด้วยความที่ทำครัวแบบต่อเนื่องทั้งอาทิตย์เลยนะคะ นั่นแหละอาการมือชาก็มาก็เลยต้องทำการ ไปปรึกษาคุณหมอที่นี่เขาก็เลยแนะนำว่าให้ฉีดสเตียรอยด์ค่ะ แล้วพอฉีดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ฉีดอย่างนี้ ฉีดเข้าไปอย่างนี้ ปื๊ด นะคะ ยายาก็เข้าเนี่ยยังมีรอยเข็มอยู่เลย ยาก็พุ่งเข้ามาที่นิ้วนะ ตอนนี้ก็คือยังมีอาการแบบ มันคล้ายๆไฟฟ้าสถิตนะคะ ไฟ ไฟฟ้าช็อตที่ปลายนิ้ว ซึ่งปุ้ยเพิ่งฉีดยาไปได้แค่ วันนี้วันที่สี่ ซึ่งหลายๆคนที่ไปฉีดมาแล้ว หรือคุณหมอเอ่ยอะไรเอ่ยก็บอกว่า มันต้องใช้เวลาเยียวยาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ มันถึงจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะว่า จะเป็นปกติไหม แต่เขาบอกว่ามันก็มีสิทธิ์กลับมาได้นะ อาการพวกนี้นะคะ ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่ไม่ถนอมดังนั้น ปุ้ยก็คือช่วงระหว่างกลางคืน เวลาที่ปุ้ยนอนปุ้ยก็จะต้องใส่สายรัดข้อมือเพื่อไม่ให้ทำการบิดข้อมือนะคะ นี่จ้า เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสองสองดอกนี้จะให้นอนอยู่ในป่านะคะ เป็นพันต่อไปจ้า
เพื่อนมาดูกระเป๋าพี่ก้อยกัน
โอ้โห ไหน กระเป๋าสองอ๋อกระเป๋าสองมีแยกไว้นะคะ ว่าก๊อกหนึ่งก๊อกสองอันนี้ถ้าถือไม่ไหวก็ทิ้งนี่นะคะ อันนี้ก็จะออกหัวเหลืองๆหน่อย นี่นะ ในนี้นะแต่อันนี้ก็จะสดนิดนึง แล้วก็ยังมาเจออีก แต่ดอกน้อยๆแบบนี้เก็บจ้า นี่ เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเดินไปทั้งสิ้นนะคะ ห้ากิโลนะคะ อยู่ที่ สอง ชั่วโมงนะคะ burn ไปแล้ว สี่ร้อยสามสิบสี่ กิโลแคลอรี่นะคะ เดินไปจะ แปดพัน step แล้วสำหรับปุ้ยถอดใจแล้วนะคะ เพราะว่าด้วยความที่บอกว่าเพิ่งไปฉีดยาที่มือมานะคะ ก็ถือได้ไม่เยอะด้วยซึ่งเดี๋ยวปุ้ยจะโชว์ให้ดูว่าวันนี้ปุ้ยได้มากน้อยแค่ไหน ตอนแรกกะว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้น้องคือเยอะมากค่ะ แล้วคือพี่ก้อยตอนนี้ยังหลงอยู่ในป่านะคะคำว่าหลงคือหลงระเริงนะคะ ไม่ยอมออกมานะ แต่ปุ้ยไม่ไหวแล้วจ้า เดี๋ยวปุ้ยจะนั่งรออยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ตัดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นลุ้นกันนะว่าของพี่ก้อยได้เยอะแค่ไหนนะ จะได้รู้ว่าวันนี้เราเดินกันสองคนเราได้ทั้งหมดกี่กิโล แล้วนี่นะคะ คุณคุณก้อยนะคะ คุณสีมันยอมเดินออกจากป่าแล้วนะคะ เพื่อนๆอุ้ยน้องดูดีมาก คุ้มค่ากับการมามาก เพราะว่าพี่ก้อยยุ่งมากเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ออกมาหาเห็ดก็เลย
อันนี้เอาไปเป็นเชื้อนี่
เก็บไปเต็ม stream แล้วก็ที่บ้านพี่อ้อยพี่ก้อยมีต้นโอ๊กนะคะ ก็เลยคิดว่าคงไปทำเชื้อละลายนะคะ เอาไปราดที่ป่า โอเค เดี๋ยวมาปิดคลิปก่อน เอาละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าจะชอบกันนะ ได้กลับมาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ ในรอบหนึ่งปีนะ ตอนนี้ออกทั้งใต้ป่าสนแล้วก็ป่าโอ๊กนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆอยู่นิวซีแลนด์นะคะ ลองไปหากันค่ะใต้ต้นโอ๊กใต้ต้นสน หรือว่าเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยก็คงมีเก็บกันอยู่แล้วนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าชอบกันใครเพิ่งเข้ามาดูนะคะ ช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ กดกระดิ่งตั้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยแล้วยังไงไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็คือเห็ดผึ้งหวานที่ปุ้ยเก็บได้ในวันนี้แล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเห็ดอยู่ไม่ไกลค่ะเพื่อนๆ เย้